ในการต้อนรับเทื่อนี้เนี่ย มีสมซาสมลือไปเลยแล้ว เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านตั้งแต่หลายเดือน ลูกสาวไปอยู่นำลูกสาวอยู่แต่เมืองนครเลยเด้อ เพราะฉะนั้น มื้อนี้มิได้เผินตอบแทน นอกจากได้สายสิญจน์อันนี้นะ เพิ่นปลุกเสกมาแล้ว แต่วัดพระธาตุพนมไปเอามานะ มาผูกข้อต่อแขนเธอโดย มันฟ้าวมันละเมอ
10 ปีแม่นา 20 พรรษาเห็นเดียวเลยเธอ
หายกว่านี้
20 พาเข้ามาเห็นหมู่เจ้า
ดีกว่าเฒ่า ดีกว่าเฒ่า ขวัญเจ้ามาโฮมเด้อ
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืน เฮอมั่นคงขนมแก่นได้ เป็นหลักสีเมโท เฮอลูกและซาหลานและโสม มีเฮอพบอันห่านผ่านอันหาย
เฮ้ย โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย คุณลุงชัยบดินทร์อยู่ดีมีแฮง มั่นยืน อายุได้ 100 ปีพุ้นละ โอ้ย โอ้ โอ้ยเนาะ คุณลุงชัยบดินทร์เอ้ย โอ้ยเนาะ คันแม่นเกิดเป็นภูมิปัญญาไทยนี่ มีดีดอกหลายอย่างท่านเอ๋ย ย้อนว่าได้ดอกสืบสาน เมืองบ้านได้รุ่งเรืองท่านเอ๋ย โอ้ยเนาะ โอ้ เฮาขออวยดอกพรให้ ให้ท่านอยู่ดอกสุขีเด้อท่านเด้อ อย่าได้มีดอกภัยต้อง ให้ท่านสุขดอกขีมัน ให้พ้นผ่านดอกโพยภัย สุขอยู่ในดอกเมืองคน ให้หลั่งคนมาหุ้มเจ้า อย่าได้มีดอกหมองเศร้า อนามัยให้แข็งแกร่งเด้อท่านเด้อ ให้มีแฮงดอกอยู่ได้ หลายร้อยแม่นหมื่นปี ท่านเด้อ โอ้ยน้อ คุณลุงชัยบดินทร์เอ๋ย ให้ท่านสุขดอกขีมัน ดุจโพธิ์ไทรต้นไม้ใหญ่เด้อท่านเด้อ คันแม่นแพ้ดอกกิ่งก้าน กิ่งก้าน ชาวผู้ไทยได้ดอกเทิงบุญท่านเด้อ โอ้ยน้อ ให้เฮาแพงดอกกันไว้ ดนไปอย่าได้ลา เอ้ย ลูกหลานดอกผู้หลา อย่าลืมเสื้อปู่ย่าเฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาส่ำนี้ก่อน
เจ้าอาลานว่ารัก
สาธุเด้อ สัคเค กาเม จะ รูเป ได้เป็นการขอ เทวบุตรเทวดาชั้นฟ้า สิ่งผู้ข้าเว้านี่เฮ้อ ฮ้องฮอดเมืองฟ้า กะต้าฮอดเมืองแถนเด้อ บ้านนี้ละเฮ้อแม่วาดเพิ่นเป็นตัวแทนในการ คือพรเอื้อยน้องป้องปายผู้ไทย คือเพิ่นอายุมั่นขวัญยืน นึกคิดแนวเลอขอเฮ้อสมความมุ่งมาดปรารถนา